ฝากถอนเหรียญของเราแล้วเกิดการล่าช้าเราจะตรวจสอบได้อย่างไร ไปดูกันครับ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่องการฝากถอนที่เราพูดไปในก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของการดูนะครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้มันไปถึงไหนทำไมมันไม่ถึงทำไมมันช้านะครับ เราก็จะใช้เครื่องมืออะไรในการดูนั่นเอง วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องรู้ก็คือคำว่า block explorer นะครับ เราที่อย่างที่เรารู้กันดีเนี่ยตัว cryptocurrency เนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า blockchain นะครับ ซึ่ง blockchain เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ส่งต่อกันมาเป็นบล็อกๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคในการเข้ารหัสอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการรับส่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือและเชื่อถือได้ แต่ด้วยปริมาณข้อมูลที่มันหิ้วไปได้ไม่มากเนี่ย มันก็เลยกลายว่ามันเหมาะสมที่จะเอามาใช้กับเรื่องของข้อมูลที่ไม่เยอะ แล้วก็เรื่องของการเงินนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเอามาตรวจสอบมันดูว่าตอนนี้แต่ละบล็อกเนี่ยมันเป็นยังไง มันผ่านมานานแค่ไหน มีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือ block explorer นั่นเองนะครับ เราเรียกว่า block explorer ก็คือคนที่มีหน้าที่ขุดคุยดูว่าแต่ละบล็อกเนี่ยมีอะไรยังไงนะ ประมาณนี้ ก็เลยขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง เช่น เราโอนเหรียญนะครับ เหรียญอะไรก็ได้ เหรียญยกตัวอย่างเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะ เราโอน ยู เอส ดี ที จาก bitkub ไป Binance นะครับ อ่ะ ตอนที่เรากดถอนไปใส่ที่อยู่อะไรเรียบร้อยกดถอนปุ๊บนะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เอ๊ะ เหรียญทำไมไม่โผล่ที่ Binance ล่ะ ทำยังไงดีนะครับ ตอนนี้เรา มันมีทั้งหมด สาม อย่างที่เราต้องรู้นะ ในกระบวนการส่งเหรียญรับเหรียญเนี่ย มันมีทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกคือ address นะครับ อย่างแรกนะ address ต้นทางที่เราต้องรู้ เรารู้อยู่แล้วว่า address bitkub เราคือคืออะไรเนาะ อย่างที่สองคืออะไรครับ เราจะส่งเหรียญไปที่ปลายทาง อย่างที่สองที่เราต้องรู้คือ address ปลายทางนะครับ อย่างที่สองที่เราต้องรู้คือ address ปลายทางนั่นเอง อ่า เราส่งเหรียญต้นทางเราเป็น address นี้นะครับ ส่งไปที่ปลายทางไปอีก address หนึ่ง แล้วอย่างที่สามล่ะมันคืออะไรนะครับ มันก็คือบันทึกการส่งจากต้นทางไปปลายทางของเรานั่นเอง ที่เราเรียกว่า transaction นะครับ transaction ก็คือเป็นบันทึกว่าเออมันส่งไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราจะเราจะเรียกย่อๆว่า ที เอ็กซ์ ไอ ดี นะ ที เอ็กซ์ ไอ ดี ที เอ็กซ์ จริงๆเป็นศัพท์ย่อของคำว่า transmit นั่นแหละ ส่วน ไอ ดี ก็คือเป็นเลขนะ เป็นอะไรที่เป็นเลขประจำตัวของ อ่า transaction นั้นๆ เป็นเลขอะไรนะ มันจะเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือปนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ที เอ็กซ์ ไอ ดี คราวนี้เนี่ยในกรณีที่เราส่งเหรียญออกจาก Bitkub ไปปุ๊บอ่ะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทำไมไม่ถึง Binance นาทีนะครับ เราต้องรู้ด้วยนะว่าเหรียญนั้นเนี่ยมันส่งนานแค่ไหน อย่างเช่น Bitcoin ท่านบอกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าส่ง บี เอ็น บี ส่ง อี ที เอช ส่ง ยู เอส ดี ที เฮ้ยมันหนึ่งชั่วโมง อันนี้มันเริ่มผิดปกติแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญ อี ที เอช กับ ยู เอส ดี ที เนี่ยควรจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้า บี ที ซี เนี่ยอาจบางทีอาจจะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นไปได้ คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเราส่ง ยู เอส ดี ที แล้วเอ๊ะทำไมผ่านไปสองชั่วโมงแล้วยังไม่มา ยังไม่เข้า Binance สักที อย่างแรกที่เราต้องตรวจสอบคืออะไรครับ เราต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Bitkub ก่อนนะครับ เพื่อไปดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง นะ อันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปดูเป็นตัวอย่างให้เลยแล้วกันนะครับ ไปที่ ต้องไปที่ wallet นะ เพื่อไปดูประวัติของเรานะครับ อ่า ไปดูประวัติผมจะยกตัวอย่างประวัติที่เป็น ยู เอส ดี ที เลยแล้วกัน ซึ่งประวัติเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ อ่า อันนี้ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย อันนี้ประวัติใน Bitkub เราจะเข้าดูตรงไหนล่ะ ก็ไปที่เมนูกระเป๋าตังค์ก่อนนะ กระเป๋า wallet ตรงเนี้ย นะครับ ไปที่เมนู wallet ตรงนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกที่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นประวัตินั่นเอง เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีประวัติการถอนเงินนะครับ เห็นไหม มันจะมีประวัติการถอนเงินอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกประวัติหนึ่งก็คือคริปโตนะครับ เนี่ย เห็นไหม เกี่ยวกับคริปโตทั้งหลายนะ บอกเขายกตัวอย่างนิดนึง อ่ะ อย่างเช่น อ่า ยู เอส ดี ที เดี๋ยวหา transaction ที่เป็น ยู เอส ดี ที สักนิดนึงนะครับ อ่ะ สมมุติตอนนี้ละกันนะครับ เท่าไหร่เนี่ย deposit อันนี้ฝากเข้ามานะครับ ฝากเข้ามานะ อ่ะ เอาถอนแล้วกันนะครับ เราถอนออกจาก Bitkub นะ เนี่ย เราถอนออกไป เอ๊ะ ทำไมไม่เข้า Binance สักทีนะ ประวัติอันนี้แล้วกัน อันแรกเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ จำนวนมันเท่านี้นะ ตอนนี้ ที เอ็กซ์ ไอ ดี เราโผล่ขึ้นมาหรือยัง นะครับ แล้วก็ เอ่อ เนี่ย ถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปเช็คอีกนะครับ ว่า เอ้ย มันไปที่ไหน ก็กดตรงเนี้ยนะครับ สำหรับ Bitkub นะ กดตรงนี้ไปได้เลย อ่ะ กดที่เลขเนี้ยมันไปเลยนะ มันก็จะพาเราไปที่ block explorer ของเหรียญนั้นนะครับ ว่า มันเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็จะเห็นอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกจะอธิบายให้ฟังนะครับ พอสังเขปนะ คือ Etherscan เนี่ยมันเป็น blockchain ที่เก็บ blockchain ของ Ethereum เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขา เขียนโปรแกรมเพื่อที่จะขุดคุยนะครับ ให้บริการในการขุดคุย transaction ว่าตอนนี้จากต้นทางไปปลายทางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม มันคือ transaction hash ของที่เรากดไปจาก Bitkub เมื่อกี้นะครับ อ่ะ สังเกตง่ายๆ ลงด้วย ห้า เอฟ แปด สาม เจ็ด นะ ถ้าเราลองย้อนไปดูที่ at bitkub ดินะครับ เห็นไหมข้างหลังเนี่ย ห้า เอฟ แปด สาม เจ็ด เนี่ยมองง่ายๆก็รู้แล้วว่า อ้อมันคือเลข transaction ไอ ดี นี้ เมื่อเรามาส่องดูคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ status เขาก็จะบอกเลยว่า success นะครับมันสมบูรณ์แล้วนะครับ บล็อกหมายเลขบล็อกของ transaction ของเราเนี่ยอยู่ในบล็อกหมายเลขอะไร แล้ว confirm มาแล้วกี่บล็อกเนี่ยเยอะมากนะครับ ในกรณีที่มันยังไม่เข้าแล้วท่านเฮ้ยทำไมมันยังไม่เข้า Binance สักทีเกิดอะไรขึ้นกับ blockchain หรือเปล่า บางทีอาจจะขึ้นมาแค่ สิบห้า ผ่านโอ้ผ่านไป สอง ชั่วโมงขึ้นมาแค่ สิบห้าบล็อกแสดงว่าตอนนี้ blockchain มันคับคั่งหนาแน่นนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่เหรียญไม่โผล่ขึ้นบน Binance แค่นั้นก็มาดูตรงนี้สำคัญนะครับ Binance รู้สึกจะประมาณ สามสิบ บล็อกถึงจะมองเห็นนะครับว่า มีเหรียญเข้ามาที่ wallet แล้วเนี่ยแล้วก็จะมีข้อมูลเวลาเลยบอกด้วยนะครับ เห็นไหมเขาบอกเลยจากต้นทางเนี่ยคือ address bitkub ของเรานะครับ token transfer จาก address bitkub ของเราไปที่ นะครับ ยี่สิบห้า เหรียญกว่าๆเนี่ยไปที่ Binance ก็คือ address นี้นะครับบรรทัด นะครับซึ่งเป็น address ที่เป็น spot wallet ของเราใน Binance นั่นเอง ถ้าเราเราก็สามารถคลิกไปดูได้นะว่าตอนนี้ถ้าเราคลิกไปตรงนี้อ่าไปดูซิว่า wallet Binance ของเราตอนนี้มีเหรียญอยู่เท่าไหร่อ่านี่แหละก็เป็นวิธีการดูนะ เห็นไหมถ้าเราเห็น block confirmation เยอะๆยังไงมันต้องถึงแน่นอน แต่ถ้าเราเห็น block confirmation ไม่เยอะก็ก็ต้องรอก่อนนะสิบบล็อกห้าบล็อกอะไรเงี้ยสำหรับเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันยังไม่โผล่แน่นอนนะครับ ยิ่ง บี ที ซี ใช้สามบล็อกอะไรประมาณนี้ บี ที ซี นี่ บางทีกว่าจะออกแต่ละบล็อกใช้เวลานานมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการดู แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปดูบน Binance กันบ้างนะครับ ว่าเราจะเช็ค ได้อย่างไรบ้างในกรณีเราถอนเหรียญออกจาก Binance ก็กลับมาที่แอปพลิเคชันของ Binance นะครับในการถอนเหรียญเนี่ยมันก็จะอยู่ในประวัตินี่แหละนะครับ เห็นไหมการถอนเนี่ยก็มีประวัติการถอนให้ เราจะยกตัวอย่างเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วกันนะครับ อ่า อย่างตรงนี้นะหนึ่งร้อยเหรียญเอาเอา ผมว่าอันนี้ไปที่ Wallet Bitkub ผมแน่นอน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะ คลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่า จำนวนเหรียญเท่านี้นะครับ ตอนนี้สถานะคือ complete แล้วที่อยู่ที่ส่งก็คือเนี่ยเป็นที่อยู่ Bitkub ของเรานะครับ ครับค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมใช้ สาม ยู เอส ดี ที หรือประมาณเกือบร้อยบาท แล้วนี่ก็เป็น ที เอ็กซ์ ไอ ดี นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดู ใช้เลข ที เอ็กซ์ ไอ ดี เนี่ยเข้าไปดูได้ว่าเรา สถานะเป็นยังไงถ้าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ เราสามารถกดคัดลอกตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะกดปุ่มที่ตรวจสอบ Explorer นะครับ มันก็จะไป ที่ Etherscan นั่นแหละ แล้วก็ใส่เลข ที เอ็กซ์ ไอ ดี ให้เราเลยนะครับ ยกตัวอย่างนิดนึง กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมมันใส่เลข address transaction hash ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้เออว่าเราจะค้นจะคุย transaction เนี้ยที่เราโอนเนี่ย สามสิบสอง วันที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการดูนะ เห็นไหมไปที่ เนี่ยจาก Binance นะครับ ไปที่ address ของ bitkub จำนวนเท่านี้นะ อันนี้คือ address bitkub ของเราก็เนี่ยเป็นวิธีการดูนะครับว่าเราจะเช็คยังไงว่าตอนนี้ปัญหามันติดอยู่ที่ไหนในกรณีที่เรา โอนแล้วเหรียญไม่ถึงปลายทางสักทีนะครับ ก่อนที่เราจะ ฟันธงว่าเราจะต้องติดต่อต้นทางหรือปลายทางเนี่ยเราก็ดูจากตรงนี้นะครับนะครับ ดูประวัติก่อนต้นทางเหรียญออกไปยังเข้า ได้เลข ที เอ็กซ์ ไอ ดี หรือยังถ้าได้ ที เอ็กซ์ ไอ ดี แล้วนะครับ ท่านติดต่อปลายทางได้เลยว่าเหรียญยังไม่มา เราเอาเลข ที เอ็กซ์ ไอ ดี ให้เขา แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูต้นทางอ้าว ที เอ็กซ์ ไอ ดี ก็ยังไม่มานะครับ แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ต้นทาง อาจจะลืม confirm อีเมลหรืออะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า confirm แล้วทำไมเหรียญไม่ออกก็ติดต่อ support ต้นทาง นะ อันนี้เป็นเรื่องของการโอนที่ถูกต้องนะครับ ว่าเหรียญมันต้องไปแหละ แต่มันจะมีเรื่องของการโอนผิดอีกนะครับ อย่างเช่นโอน บี ที ซี แต่เอาที่อยู่ อี ที เอช ไปใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องไปติดต่อ support แล้วก็ถามมาดูว่าเขาสามารถกู้คืนให้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ เป็นความรู้พอสังเขปนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องรู้ไว้ในกรณีที่เราฝากถอนแล้วเกิดปัญหาขึ้นมานะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์คลิปถ้าเกิดท่านชอบนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ